สวัสดีค่ะ ที่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นบัวดินที่เราขุดขึ้นมาสำหรับขายค่ะเพื่อนๆ เซตนี้ 26 สีค่ะ 26 สี สีละ 1 หัวค่ะ 26 สี 26 หัวนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ ที่บ้านเราบ้านสวนไม้หัวดอกสวย มีบัวดินสีสวยๆเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ บัวดินสีสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีขายตามทั่วไปนะ นี่ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ line @yung นะคะ ใส่เครื่องหมายแอดนะคะ แล้วก็ใส่ yung ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ โอเค วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ